Crystal Singing Bowl นะคะ เราจะมาทดสอบฟังเสียงกันสำหรับใบนี้ลูกค้าได้สั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเซตคอลเลกชันที่มีพร้อมกับกระเป๋านี่เลยนะคะ เป็นกระเป๋าสำหรับในการใส่พกพาก็โอเคเลยนะคะ กระเป๋าที่ได้รับมาเนี่ยก็เหมาะมากกับการที่เราจะ move เคลื่อนย้ายไปตามสถานที่ต่างๆ หรือว่าไว้เก็บเก็บนะคะ เก็บงานก็ได้เลยนะคะ เขาก็จะออกแบบมานะคะ นี่เลย นี่นะคะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าใบนี้ก็สามารถใส่ขนาดของ Singing Bowl ที่ Crystal Bowl ที่เล็กลงมาได้อีกนะคะ เพราะว่าด้วยเป็นกระเป๋าที่สามารถใส่ได้มากกว่าหนึ่ง หนึ่งชิ้น หนึ่งใบนะคะ ใบนี้ก็ขนาดอยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ ถ้าเกิดต้องการที่จะนำขนาดเล็กมาใส่ก็อาจจะหาซื้อในขนาด เก้า นิ้ว แปด นิ้วนะคะ เราก็สามารถนำมาใส่ในในกล่องในกระเป๋าใบนี้ได้ เดี๋ยวเราจะมาเทสฟังเสียงใบนี้กัน นี่ Crystal Singing Bowl คุณสมบัติของเขานะคะ ก็คือเป็นขันร้องเพลง เป็นคริสเป็น Singing Bowl อีกรูปแบบหนึ่ง ที่ใช้นะคะ แร่ผงแร่ของคริสตัลนำมาหล่อหลอมขึ้นรูป จนมีเสียงดังกังวานออกมานะคะ เสียงค่อนข้างไวมากนะคะ เพราะว่าด้วยความเป็นคริสตัลนะคะ ด้วยคุณสมบัติของแร่เขาแล้วนะคะ เวลากระทบออกมานี่เสียงไว แล้วก็เสียงมีคลื่นพลังงานที่ใสแหลมนะคะ ก็จริงๆแล้ว Crystal Bowl มีหลายเลเวลเสียงมากๆนะคะ รวมถึงขนาดด้วย แล้วก็มีเรื่องของการแบ่งเรื่องเลเวลของจักระต่างๆ ได้อย่างอย่างเด่นชัดเลยนะคะ ท่านที่สนใจอยากได้แบบเป็น full set ก็มีนะคะ เป็นเซตแบบว่ามีจักระนะคะ ทั้งเจ็ดก็จะเรียงลำดับเป็นใบ หรือว่าออกจะเป็นโทนสีสายรุ้ง rainbow อะไรต่างๆ หรือว่าสีของจักระเลยด้วยนะคะ ก็ทางเราก็มีจำหน่ายนะคะ ก็คือมีให้ออเดอร์นะคะ ใบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะส่งมอบไปให้กับลูกค้านะคะ ก็เรียกว่าโอเคเลยนะคะ ขนาดนี้เรียกว่าก็ใหญ่กำลังดีนะคะ สิบ นิ้วนะคะ สิบ นิ้วสำหรับ Crystal Bowl นี่ถือว่าโอเคนะคะ เป็นขนาดที่ก็เหมาะกับการที่เราจะนำมาฝึกเล่นนะคะ เอามาไว้ใช้วนน้ำก็ได้นะคะนะคะ พกพาก็อาจจะใหญ่นิดนึง แต่ก็มีกระเป๋าให้สามารถนำมาพกพาได้นะคะเออที่ว่าเหมาะก็คือจริงๆมันเป็น best seller ของทางเพจมากกว่าที่ว่าขนาดไซส์นี้เนี่ยลูกค้าจะชอบก็เลยนำมาตรฐานนี้มาบอกว่าเอออันนี้น่าจะเป็นอะไรที่หลายท่านก็ น่าจะสนใจขนาดไซส์นี้จริงๆแล้วก็บางท่านก็ชอบไซส์แบบเล็กๆนะคะ แบบเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ สามารถนำมาไว้บนฝ่ามือได้แบบสบายๆ ขึ้นอยู่กับว่าความชอบเลยนะคะ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้นำมารีวิวคร่าวๆนะคะสำหรับ Crystal Bowl นะคะ จริงๆก็ยังมี Full Moon ที่ยังทยอยนำมารีวิวอยู่นะคะ ท่านใดสนใจก็ฝากเข้ามาติดตามกดติดตามใน YouTube หรือว่าใน Facebook ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ